โอ้วันนี้เด็กวัดป่าเยอะเลยเทพบุตรเทพธิดานั่งยังไง พนมมือ ว่านะโมตัสสะพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยามิ
อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมรยะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตะ วิสุกทัสนะ มาลาคันธะ วิเลปนะ ธารณะ มันธนะ วิภูสนัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐสิกขาปทานิ สมาธิยามิ กราบ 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 ไปไปเดินจงกรมกัน เด็กๆเข้าแถว เด็กตรงนี้แหละ หันไปทางอาจารย์นี่สิหันก้นให้แล้ว <laughs> หันก้นให้อาจารย์นั่นยังไงล่ะ เข้าแถวเข้าแถวพนมมือ
ขอเดินจงกรมเพื่อถวาย
ไม่เอาไม่พร้อมกันไม่เอาเลย เอาภูผานำพวกนี้ว่าตาม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอเดินจงกรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ด้วยอานิสงส์นี้ ขอให้จิตใจของข้าพเจ้า สงบเป็นสมาธิ และมีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นธรรมทั้งปวงด้วยเถิด
กับหลังหันแล้วก็สำรวม เดินพร้อมๆกัน ดูให้เป็นแถวไป ดูกระดานคนละแผ่นห้ามสอนกันคนละแผ่นเธอไปอีกแผ่นใครแผ่นมัน คนละแผ่น นี่ของเธอแผ่นนี้คนละแผ่น ดูกระดาน แผ่นใครแผ่นมันนะห้าม คนละแผ่น แล้วก็พุทโธพุทโธหาพุทโธไหม
ข้าพเจ้าขอยกส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ
ให้เขาพูดตามพูดทีละคำข้าพเจ้าเฉยๆ
เออเออเออพูดใหม่เหรอ
อ่า พูดสั้นๆนี่เขาจะว่าพูดตาม
พูดว่าไงนะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าแล้วก็อะไร
ก็ทีละคำจะได้พูดตาม
พูดว่าไง พูดได้แค่ข้าพเจ้าอย่างข้าพเจ้า
อ่างั้น อ่าว่าพูดตามเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ข้าพเจ้าขอยกส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่
ไม่เอาเอาทีละคำที่น้องจะได้พูดตาม
ข้าพเจ้า
อ่า
ขอยกส่วนบุญ
ขอยกส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ให้กับพ่อแม่
ให้กับพ่อแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เทวดาทั้งหลายด้วย
เทวดาทั้งหลายด้วย
สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงอนุโมทนา
ขออนุโมทนาอีเถิด
สาธุ ถอยไปถอยไปมองไม่เห็นกราบพระให้พร้อมๆกันด้วย เก่งมากทุกๆคนเจริญสุขเจริญพร